วัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น
เมื่อผมต้องเดินทางไปดูคอนเสิร์ตคาราบาววงที่หนึ่งในดวงใจของผมและผมต้องเดินทางกว่า สี่สิบห้า กิโลเพื่อไปดูพวกเราจะเดินทางไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจและตอนนี้ก็ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่ที่วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณและดูเครื่องเล่นเดี๋ยวเยอะแยะมากมายใครจะเล่นก็เล่นไปเถอะผมไม่ชอบหรอกมันของเด็กน้อยปะวะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอโทษทีพอดีผมแพ้เสียงในหัวใจหายใจคว่ำ
ไปดูคาราบาวกันดีกว่า
พอเข้ามาข้างในนี่คนยิ่งเยอะเลยครับเดี๋ยวเตรียมซื้อตั๋วกันเลยเวทีโคตรใหญ่เอาละครับคอนเสิร์ตคาราบาวกำลังจะเริ่ม
หลวงพ่อคูณเพลงแรก
และพอจบคอนเสิร์ตก็เดือดเป็นธรรมดา
วัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น เดี๋ยวขอใส่ร้านค้าหลบก่อนนะครับ ขอใส่ร้านค้าหลบก่อนนะครับ